สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับขอต้อนรับทุกท่านครับสู่รายการ Anti Aging by หมอมานะครับและผมปีพีระยุทธนะครับอ้าวลืมชื่อตัวเองซะงั้นนะครับเป้พีระยุทธนะครับวันนี้นะครับเปิดมาเจอเราสองคนนะครับแน่นอนครับมีเรื่องราวดีๆในแง่มุมของศาสตร์แห่งการชะลอวัยศาสตร์แห่งการย้อนวัยนะครับในเรื่องราวของทำยังไงนะครับให้เราทุกคนมีร่างกายสมบูรณ์สูงสุดจากภายในสู่ภายนอกนะครับวันนี้เราอยู่กับพี่หมอมาศไม้ประเสริฐครับพี่หมอมาศไม้ประเสริฐสวัสดีคร
สวัสดีครับ สัวัสดีครับสวัสดีครับ
บ โอ้โหพี่หมอมาศเลือกเชื่อได้ไหมว่าตั้งแต่ออกรายการไปนี่นะใครหลายคนทางบ้านหลายท่านนะครับก็ได้โทรเข้ามาสอบถามเยอะ
ว่า อืม เออ
นะครับในแง่มุมต่างๆในเรื่องราวของศาสตร์ในการชะลอวัยเยอะมากๆแล้วเป็นกระแสที่ใครหลายคนเริ่มตื่นตัวและตระหนกกับการดูแลนะครับลดภาวะการอักเสบของเซลล์เนี่ยค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของพฤติกรรมนะครับตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอน
ว่า อืม อืม ใช่
นะครับผู้ชมทางบ้านหลายท่านบอกว่าเออดีมากรายการเรานะครับในเรื่องราวตรงนี้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวการนำเสนอแบบแหวกแนว
อือฮึ อา
โดยปกติทั่วไปเนี่ยบางคนไม่ได้ทราบถึงการดูแลตัวเองในขั้นตอนต่างๆที่เกิดขึ้นมาที่เราได้นำเสนอไป
อือฮึ
นะครับทำให้ใครหลายๆคนนะคือใส่ใจตระหนักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตื่นเช้ามาต้องทานอาหารนะครับชีวิตวงจรปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของการรับประทานอาหารเนี่ยอาหารถูกสุขลักษณะที่ดีเนี่ยคืออะไร
อืม อืม
รวมถึงพฤติกรรมความคิดความเครียดนะครับการลดภาวะต่างๆก็ดีขึ้น
อืม เออ
รวมถึงภาวะการเข้านอนการนอนเนี่ยแสงรอบข้างต้องมืดสนิทขนาดไหนเพื่อจะไปกระตุ้นการสร้างโกรทฮอร์โมนนะครับรวมถึงการนำเสนอในเรื่องราวตรงนี้ถูกอกถูกใจผู้ชมทางบ้านหลายท่าน
อืม เออ อืม
เลยได้ไปบอกพี่ๆเพื่อนๆที่
อะฮะ
ยังไม่ได้ติดตามรายการให้เปิดดูรายการนะครับแล้วใครนะครับที่อยากจะร่วมพูดคุยในรายการวันนี้
อืม อืม อืม
ถ้าเป็นไปได้นะครับอาจจะให้ห้องส่งเขาเปิดสายพูดร่วมพูดคุยกันโฟนอินเข้ามาแต่ไม่ทราบว่าเบอร์โฟนอินเบอร์อะไรเดี๋ยวเขาอาจจะนำขึ้นให้นะครับไว้ร่วมพูดคุยในช่วงท้ายรายการก็ได้นะครับเผื่อใครที่อาจจะสอบถามเพิ่มเติมอยากรู้เพิ่มเติมก็อาจจะสอบถามช่วงท้ายรายการในช่วงเบรกสาม
อืม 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 อืม
นะครับวันนี้นะครับพี่หมอมาศมีเรื่องราวในเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือขน
อืม
ขนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยบางคนอยากให้ขึ้นตรงนี้มันกลับไม่ขึ้น
เออ
แต่ไอสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นตรงจุดนั้นนะบริเวณนั้นดันเกิดขึ้น
เออ
แล้วมันน่ารำคาญน่าเบื่อมากใช่ไหม
เขาเรียกว่า กความไม่พอดี
ความไม่พอดี
เอ่อ เรา เราต้องเดินสายกลาง คือบางอย่างมีมากไปก็ไม่อยากให้มี
ครับ อ่า
บางอย่างไม่มีก็อยากให้มี
เออใช่
วันนี้เราก็เลยนำเรื่องราวเกี่ยวกับขนนะครับนะหัวผมเนี่ยนะ
ครับ
หัวล้านหัวร่วง
อ่า อ้าว
นะ หัวล้านหัวร่วง
จริงเหรอ
เอ่อ หรือผมเยอะเกินไปหรือขนเยอะเกินไป
ผมบางผมน้อย
เอาเรื่องแรกก่อนดีกว่า
เออ
เป็นเรื่องที่ง่ายหน่อย
เอาเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องแรกก็คือเรื่องของการขจัดขน
ขจัดขน
เออ ขจัดขน
ขนตรงที่ไม่ค่อยชอบเนี่ย
ที่ไม่อยากให้มี ตรงไหนบ้างที่ไม่อยากให้มี
เออบางคนก็ไม่อยากมีหนวดไม่อยากมีเครา
อันดับหนึ่ง
บางคนบางคนก็อยากมี
อันดับหนึ่งคือรักแร้
ทำไม
อ้าว
แต่ปกติผู้ชายก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคุณผู้หญิงไม่อยากอืม
ผู้หญิงสิผู้หญิง ผู้หญิงไม่อยากมีรักขนรักแร้ผู้ชายไม่ค่อยเจอ
อ๋อถ้าเกิดคุณผู้หญิงเนี่ยต้องมีขนหน้าแข้งอีกไม่อยากมี
เออ ขนหน้าแข้ง
ขนแขน
คือมันเป็นลักษณะของแบบขนแบบผู้ชายไง
เออขนแขน stand up ยังไม่เอาเลย
ขน ขนอะไรอ่ะขน
ขนอะไร
เอ่อ รักแร้ ขนหน้าแข้ง
อ่า ครับ
นะ ขนตรงบริเวณไหนอีก ตรง ตรงบริเวณหนวด บางคนมีหนวด
โอ้ไม่ชอบ
เออ ผู้หญิงไม่
เป็นไรก็ไม่ชอบ
คือผู้ชายยังโอเคถูกไหม เออ ผู้หญิงก็ไม่อยากให้มี แต่ผู้ชายบางคนไม่อยากมีก็ได้ อ่ะ ก็สามารถทำได้เหมือนผู้หญิงเหมือนกัน
อืม ครับ
คือเราใช้หลักการในการขจัดขนแบบเดียวกัน
ครับ
นะ เราไปดูแล้วกันว่า เอ่อ วันนี้เราจะนำเสนอในช่วงแรกนะครับ เป็นเรื่องราวของการกระจัดขนส่วนเกิน
ครับผม
นะแล้วเดี๋ยวช่วงที่สองจะเป็นเรื่องของการที่ขนมันไม่ได้ถูกกระจัดแต่อยากให้มี
อันนั้นเรียกผม
เออ อันนั้นเรียกผมนะเดี๋ยวช่วงที่สอง
ผมไม่มีอยากให้มีเรามีเรื่องราวของนวัตกรรมที่มาจากเมืองนอกเลย
เออ
นะครับเราไปเสาะแสวงหามาแล้วพอว่าเขามา present ให้ฟังปุ๊บน่าสนใจมาก
เออ โอเค อ่ะ เราไปดูเรื่องแรกกันเลยนะครับ หรือเรื่องของ เอ่อ เอ่อ การขจัดเส้นผมนะครับซึ่งในการขจัดเส้นผมเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า
ครับ
เอ่อ เอ่อ ผมของเรานี่นะครับนะในผมของเราเนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่
ครับ
ที่เรียกว่า เอ่อ อย่างนี้ นี่ให้ดูรูป นี่คืออะไรรู้ไหม
ครับ
เนี่ย เห็นอย่างเงี้ย นี่คือผิวหนัง
อะไรอ่ะ อ๋อ
ผิวหนังที่เราเห็นขนงอกออกมาอย่างนี้เนี่ย
อันนั้นนะนึกว่าดินแล้วก็เป็นรากต้นไม้
เออ คล้ายๆกัน
อ๋อคล้ายๆกันเหรอ
เออ ผม ผมที่เราเห็นเนี่ยก็คือเหมือนต้นไม้ที่โผล่ออกมาแต่ผมเนี่ยก็จะมีราก
ครับ
รากผม ซึ่งไอ้รากผมเนี่ยนะ
อืม
มันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นเหมือนรากต้นไม้ มันเป็นอันเดียว คือเรา คือคือเราเห็นในโฆษณาบ่อยๆอ่ะ
อืม
ที่เขาโฆษณา อ่า ยาสระผมหรือยาปลูกผมหรืออะไรเงี้ยนี่คือลักษณะของมันนะ
อ่าฮะ ครับ
ซึ่ง ซึ่งตัวมันเองเนี่ยนะครับ ตัวเซลล์ที่สร้างผมเนี่ยจะอยู่ตรงข้างล่าง เหมือนเซลล์ผิวหนังนี่แหละที่หวำตัวลงไปนะ เซลล์ผิวหนังตรงเนี้ยหวำตัวลงไปเป็นสีส้มๆตรงเนี้ยนะ สีชมพูชมพูเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็สร้างผมขึ้นมางอกทุกๆเดือนทุกๆเดือน ผมที่ยาวออกมาแล้วก็จะงอกออกไปนะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของผมที่
อืม
ที่ เอ่อ สร้างเสร็จแล้วนะ อันนี้ก็คือผมใหม่ๆอยู่ตรงนี้
อืม
แต่ว่าเราจะเห็นว่าตรงส่วนของผมจะมีอะไรเปิดอยู่
อะไรอ่ะ
อันนี้คือต่อมไขมัน อ่า ต่อมไขมันเนี่ยมาเกาะอยู่ตรงนี้
อ๋อ อ้าวต่อมไขมันมันอยู่ติดกับผมด้วยเหรอฮะ
ใช่ ดังนั้นเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเวลาที่เรามีสิวเนี่ย
เออ
เรามีสิวเนี่ยนะ สิวเนี่ยมักจะอุดตันอยู่ตามรูขุมขนจำได้ไหม
เออเออเออนึกออกแล้ว
หรือบางทีที่เราจะรู้สึกว่า เอ๊ะ รูขุมขนกว้างเนี่ยนะก็คือในช่วงที่ฮอร์โมนมัน
เออ
มัน มัน มันทำงานเยอะเนี่ย ในช่วงวัยรุ่นเนี่ยต่อมไขมันจะใหญ่ขึ้น
ครับ
พอต่อมไขมันใหญ่ขึ้น มันก็จะขับออกทาง ทาง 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 เอ่อ ขน
อ่าฮะ
หน้าก็จะมันง่าย หรือบางคนเนี่ย เอ่อ หนังศีรษะมันอย่างนี้
โอ
ก็จะมีต่อมไขมันทำงานอย่างนี้นะ
้
เพราะต่อมไขมันกับขนเนี่ยมันไปด้วยกัน
อืม อืม
นะ แล้วว่าบางทีเวลามัน เอ่อ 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 ไอ้รูระบายตรงขนเนี่ยมันเปิดไม่พอกับต่อมที่มัน ที่มันสร้างเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือว่ามันก็จะทำให้เกิดการอุดตันของต่อมไขมัน
อืม
พอการอุดตันตรงนี้ปุ๊บก็จะเกิดเป็นคอมีโดน หรือสิวหัวปิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะอยู่ที่ตรงนี้
อืม ครับ
เข้าใจไหม
อืมอืม
ทีนี้เวลาที่ เอ่อ ไอ้ตัวขนเนี่ยนะ
อืม
นะมันก็มีการเจริญเติบโตไม่เหมือนกัน
ครับ
นะมันก็มีการเจริญเติบโตไม่เหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของต่อมขนปกติฝั่งซ้ายนะครับนะแต่ว่าอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าพออายุมากขึ้นอายุมากขึ้นเนี่ยนะเราสิ่งที่เราจะเห็นก็คือว่าต่อมขนเนี่ยมันจะเล็กลีบลงเหี่ยวลงนะ
ครับผม อ้าว
แล้วในคนที่หัวล้านนี่ในคนที่หัวล้านจะเห็นได้ว่าไอ้ต่อมตรงเนี้ยมันเล็กมากๆนะในขณะเดียวกันที่เขาอาจจะรู้สึกก็คือว่าต่อมไขมันมันเหมือนดูใหญ่ขึ้นเหมือนคนหัวล้านเนี่ยมักจะหน้ามันจะผิวมันแผลบเลย
จริงดิ เออ เออ
สังเกตไหมนะเพราะว่า
เออ
ต่อมขนมันเหมือนแบบตัดต้นไม้อ่าอ่าเรียบเตี้ยนเฮียน
แย่แล้ว
เออ เขาเรียกว่าอะไรนะราบเลี้ยนเตียนโล่งเออไปแล้วอะไรอย่างงี้นะครับนะทีนี้ผมเนี่ยมันมีเฟสของมันนะมันเหมือนต้นไม้เธอเคยเคยปลูกต้นว่านไหมคือต้นไม้เนี่ย
เออ ต้น
มันจะมีมันจะมีเอ่อระบบเอ่อของมันว่าอ่ะเอาหัวใส่ลงไปแล้วมันก็จะฟักตัวก่อนนะฟักตัวเสร็จปุ๊บแล้วค่อยๆงอกงอกเสร็จปุ๊บแล้วมันก็แก่ร่วงโรยไปแล้วก็เก็บเป็นหัวไม้ไว้แล้วก็เอาหัวเนี่ยไปปลูกใหม่อย่างเงี้ยนะ
อา อืม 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 ๆ
ลักษณะของผมเนี่ยก็เหมือนกันลักษณะของเส้นผมเอ่อเส้นผมหรือขนเนี่ยก็จะคล้ายกันก็คือว่ามันจะมีระยะของมันนะซึ่งระยะของมันเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นเนี่ยประมาณสามเฟสอย่างเงี้ยนะครับ anagen ก็คือว่าในช่วงที่มันกำลังจะงอกผมช่วงนี้ก็จะยาวขึ้น
อา อา
นะยาวขึ้นแล้วก็มี catagen คือช่วงที่เริ่มหลุดร่วงนะแล้วก็ช่วงเทโลเจนหลุดออกไปอะไรอย่างนี้นะแล้วก็หลังจากนั้นรากผมก็จะกลับมาใหม่เป็น anagen ใหม่
ครับ อืม Return อา
catagen telogen อะไรอย่างนี้นะคือพวกนี้มันจะเป็นเฟสที่ใช้ระยะเวลาประมาณเนี่ยนะครับประมาณนี้อันนี้
อา
สองถึงสาม สัปดาห์ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ห้าถึงสี่ สัปดาห์ดังนั้นในในหนังศีรษะของเราหรือเส้นขนของเราทั่วร่างกายเนี่ย
ครับ อืม
เส้นผมสมมติเรามีอยู่ล้านเส้นเนี่ยแต่ละเส้นก็จะอยู่ในเฟสที่ไม่เหมือนกันคือถ้าเกิดทั้งล้านเส้นอยู่ในเฟสเดียวกันเราก็คงจะมีช่วงที่แบบว่า
อา ไปเกลี้ยงเลย
เดี๋ยวฤดูใบไม้ร่วงฤดูใบไม้ผลิเธอนี่เข้าใจความหมายไหม
เออ เข้าใจ
ดังนั้นแล้วเนี่ยในในเส้นผมแต่ละเส้นของเราเนี่ยนะมันก็จะมีเฟสที่ไม่เท่ากันอย่างเช่นบางเส้นก็หลุดร่วงไปบางเส้นก็กำลังงอกอยู่มันก็เลยทำให้เรายังมีลักษณะของเส้นผมที่มันยังยังยังมีอยู่เพราะฉะนั้น
ครับ แตกต่างกัน
เราก็จะพบว่าเส้นผมเราก็จะร่วงนะเป็นธรรมชาติที่เราจะต้องมีการร่วงอยู่แล้วทุกๆวันเพราะว่ามันจะมีบางเฟสที่มันร่วงหลุดลอกออกไปนะแล้วก็มีบางเฟสที่กำลังงอกขึ้นใหม่และนี่คือที่มาว่าถ้าเราไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเราก็กระจัดกระจัดขนไม่ได้
ครับ อืม ครับ
นะเราต้องเข้าใจว่ามันมีเฟสที่ไม่เหมือนกันอยู่นะอ่าโอเคนะว่าในแต่ละเฟสเนี่ยก็จะมีระยะเวลาที่ไม่เหมือนกันอย่างที่เราบอกไปแล้วนะ
อืม อ้อ นี่ขนของ อืมประมาณนั้น
อ่าใน ในการขจัดขนเนี่ยเขาก็จะเขาก็จะใช้แสงเลเซอร์อย่างนี้ง่ายๆนะแต่สมัยก่อนก็มีครีมมีอะไรก็ตามแต่ว่ามันไม่ได้ทำลายที่รากขนนะดังนั้นเขาจะทำลายที่ตรงรากขนตรงนี้เลยเพราะหลักการเนี่ยเขาจะใช้แสงลงไปนะแสงนี่มีเลเซอร์หลายชนิดเลย
ครับ แว็กซ์ อย่างเงี้ยนะ อืม ครับ
ไอ พี แอล ก็ได้นะไดโอดเลเซอร์ก็ได้
อืม ครับ
ซึ่งใช้หลักการที่ว่าตรงขนเนี่ยมันจะมีเม็ดสีดำอยู่เม็ดสีดำจะดูดแสงพวกนี้นะเราใช้แสงที่เม็ดสีดำมันดูดพอดูดเยอะๆเนี่ยเอ่อมันก็จะคายความร้อนให้ตรงจุดที่มีสีดำมาก
ครับ
พอมันมีความร้อนมากมันก็เกิดการทำลายมากพอมันเกิดการทำลายมากอะไรเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือว่ารากขนก็จะฝ่อแห้งไปนะแล้วมันก็จะไม่เกิดการสร้างขนใหม่ขึ้นมานะแต่ทีนี้เนี่ยในเส้นผมแต่ละเฟสที่เราทำเราต้องรู้อยู่อย่างหนึ่งว่าเส้นผมแต่ละเฟสที่เราทำเนี่ย
อืมอืม อืม
เอ่อเวลาเราจะขจัดขนเนี่ยนะเวลาจะขจัดขนเนี่ยขนแต่ละเฟสที่มันขึ้นเนี่ย เฟสที่มันมีผลก็คือเฟสที่อยู่ในช่วงของกำลังงอกหรือเป็นผมเต็มตัวแล้วแต่ไอ้ส่วนที่มันฝ่ออยู่แล้วเนี่ยมันไม่มีเม็ดสีขนเท่าไหร่นะเม็ดสีดำเท่าไหร่มันก็ไม่โดนทำลายเท่านั้นดังนั้นไอ้ตรงส่วนที่ถูกทำลายคือเป็นส่วนที่มันกำลังเจริญเติบโตกำลังงอกกำลังเต็มไปด้วยเม็ดสีเท่านั้นดังนั้นเวลาขจัดขนอะไรก็ตามเนี่ยเราไม่ได้ทำหนเดียวแล้วหาย
อืม
มันต้องทำประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าครั้งที่หนึ่งที่ทำปุ๊บไอ้เฟสที่มันอยู่ในช่วงเจริญเติบโตถูกทำลายไปส่วนไอ้เฟสที่ยังไม่ถูกถูกทำลายเดี๋ยวมันจะงอกมาในเดือนถัดไป
ครับ
เราก็มาทำในครั้งที่สอง
อืม
แล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บเอ่อเราก็ทำในครั้งที่สองเนี่ยมันก็จะมีเฟสบางเฟสที่ยังยังยังไม่ถูกทำลาย
อืม
เราก็มาทำในครั้งที่สามทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกระทั่งน่าจะเชื่อได้ว่าครบทุกเฟสซึ่งน่าจะใช้
อืม
ระยะเวลาประมาณ สี่ถึงหก ครั้งแล้วแต่ระยะเวลา
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือที่มาว่าในการขจัดขนอะไรใดๆก็ตามเนี่ยมันจึงต้องทำเป็น serial ทำเป็นต่อเนื่องไม่ใช่ว่าทำหนหนึ่งแล้วบอกว่าอุ๊ยทำไมมันมันหายไปหมดเพราะว่ามันอาจจะได้ไปแค่
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของผมทั้งหมดที่เรามีอยู่นะแต่ว่าทำครั้งที่สองก็
ครับ อืม
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สาม ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สี่มาเก็บตกอะไรอย่างนี้นะซึ่งอันนี้ก็คือหลักการนะเพราะฉะนั้นในการใช้เลเซอร์ขจัดขนพวกนี้เนี่ยเราก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับก็คือยิงแสงลงไปตรงบริเวณจุดที่ที่เราต้องการขจัดทีนี้ไอ้แสงพวกนี้เนี่ยนะ
อืม ครับ
ก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าถ้าเส้นผมมันยาวล่ะเส้นผมมันยาวแสงมันก็ถูกเอ่อเส้นผมพวกนี้บดบังมันก็
อืม อืม
ถูกกลืนตั้งแต่ข้างบนมันก็ไม่โดนรากผมข้างล่าง
ต้องเล็มไหม
ดังนั้นต้องตัดก่อน
อ๋อ ต้องตัด
อ่าต้องตัดก่อนทีนี้แต่ถ้าไม่มีเลยล่ะ
อืม
ไม่มีเลยก็ไม่ได้เพราะแสงมันก็จะไม่มีตัวนำ
ครับ
ดังนั้นจะโกนใช้ใบมีดโกนโกนฟึบหมดเลย
ได้ไหม ไม่ได้อีกอะสิเออ
ก็ได้ผลไม่ดีอ่าเพราะฉะนั้นวิธีการคือจะต้องให้ผมเนี่ยมันโผล่ออกมาจากปลายผิวหนังเนี่ยบริเวณผิวหนังเนี่ยสักประมาณหนึ่งมิล
อ๋อ ให้ออกมานิดนึงก่อน
อ่า ใช่เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้วิธีตัดก็ได้แต่ตัดเราต้องมานั่งตัดทีละเส้นก็เบื่อนะ
เออ
บางทีก็หลักการง่ายอย่างนี้ว่าอ่าอย่างเช่นเราจะทำรักแร้ใช่ไหมเราก็
เออ
ใช้ใบมีดโกนโกนไปเลย
แล้วรอขึ้นมานิดนึง
รอสักวันสองวันอ่าผมเนี่ยมันจะงอก
เออ พองาม
ประมาณวันละหนึ่งมิลเดือนละเซนนะเอาง่ายๆนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็รอไว้สองวันสองวันเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของเส้นผมที่งอกออกมาเป็นลักษณะที่พอดีพร้อมที่จะทำไอ้ตัวเลเซอร์ขจัดขนตรงนี้นะ
เออ ครับ อืม
นี้เลเซอร์บางชนิดนี่มียิ่งกว่านี้อีกนะเพราะว่าเวลาดึงเราไปดึงเราเราใช้วิธีดึงเนี่ยมันจะเป็นตุ่มหนังไก่ซึ่งเจ้าตัวจะไม่ชอบแล้วบางคนรักแร้ก็ดำนะรักแร้ดำบางทีใช้ลูกก้งลูกกลิ้งอะไรขจัดกลิ่นเหงื่อ
เออบางทีไปเจอแอลกอฮอล์ไง
เออมันก็ทำให้รักแร้ดำมีเม็ดสีด้วยมีเม็ดสีที่ผิวหนังด้วยแล้วก็มีตุ่มหนังไก่ด้วย
เออ เออมีครบ
ดังนั้น เลเซอร์บางชนิดเนี่ยนอกจากขจัดขนแล้วเนี่ยนะก็ยังลดเม็ดสีดำบนผิวหนัง
อุ๊ย นึกถึงเครื่องอะไรรู้ป่ะ เรามีอีแม็กซ์
อ่าเครื่องอะไร อ่า แล้วก็กระชับกระชับไอ้ตุ่มหนังไก่เนี่ยให้สร้างคอลลาเจนข้างใต้ให้ผิวมันกระชับมัน firm ขึ้น มันก็จะได้ลดการเป็นหนังไก่ได้เพราะฉะนั้นอยู่นี้เลเซอร์เนี่ยมัน
เออ
three in one มันไม่ใช่ขจัดขนอย่างเดียวนะ มันลดรอยดำด้วย มันช่วยในเรื่องของการขจัดเอ่อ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 ไอ้อะไรอะหนังไก่อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับนะเพราะนี่ก็คือเรื่องราวนะของการขจัดขนปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า
ครับ เออ
ถ้าคนที่มีผิวสีคล้ำอย่าลืมว่าพอมีผิวสีคล้ำปุ๊บเลเซอร์เนี่ยมันก็อาจจะขอภาพไปที่ภาพนี้นิดนึงเลเซอร์เนี่ยมันก็อาจจะ
อืม
ไปเอ่อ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 ดูดเม็ดสีที่ผิวหนังพอไปดูดเม็ดสีที่ผิวหนังสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือว่าผิวอาจจะไหม้ได้
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำไม่ดีผิวอาจจะ burn ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากขจัดขนแล้วเอ่อเอ่อรักแร้แล้วเนี่ยที่เขานิยมทำอีกอันหนึ่งนะก็คือ
อืม
bikini line อะไรคือ bikini line
ก็ ของคุณผู้หญิงอะลายตรงที่แบบว่า
เออใช่ไม่ให้มันแพลมออกมาประมาณอย่างนี้นะ
เออจะได้ดูสวย
อันนี้ก็ให้ดูภาพนะอันนี้ก็คือที่ที่หน้าแข้งนะหน้าแข้งนะขาดขาดขนหน้าแข้งขนเคราบางคนไม่ชอบเคราไม่อยากมีผู้ชายบางคนไม่อยากมีเครานะ
ครับ ขา อา อืม
รักแร้
อา
ขนที่หลังขนหน้าอกบางทีมันเยอะมากนะเออมันเยอะเกินไปก็ดูไม่ดีนะครับนะนี่ที่คางขนผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยจะมีหนวดนะบริเวณหนวดเนี่ยหนวดของผู้หญิงเนี่ยต้องเข้าใจว่าขนหนวดของผู้หญิงมันไม่ใช่ขนหนวดจริงแบบผู้ชายผู้ชายมันมีอิทธิพลของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน
อา อา อืม อา Testosterone
ที่ทำให้ขนมันดูแข็งแบบเส้นผมนะพวกนี้จะกระจัดง่ายแต่ขนผู้หญิงที่เป็นลายลายขนอ่อนๆเนี่ยต้องเข้าใจนิดนึงว่าเนื่องจากว่าเม็ดสีมันค่อนข้างน้อย
อะฮะ ครับ
ขนาดของเส้นผมที่บางดังนั้นพวกนี้เนี่ยบางทีเนี่ย สี่ถึงหก ครั้ง
อืม
อาจจะยังไม่หมด พวกนี้จะต้องใช้เวลานานไปอีก
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ
อาจจะหกถึงแปดหรือหกถึงสิบครั้ง
ครับ
คือขนยิ่งเล็กและบางเนี่ยบางทีมันยิ่งขจัดออกยากมันไม่ง่ายนะแต่ขนเป็นเส้นใหญ่ๆพวกนี้โอ้โหง่ายเลยนะครับนะนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีในการขจัดขนเรียกว่าโอ้โหนะเป็นสิ่งที่เอ่อ
อืม อืม ครับ อืม ก็เรียกว่าคุณผู้หญิงเนี่ยจะให้เพียบพร้อมในเรื่องราวของความสวยความงามแล้วก็แน่นอนครับเรื่องราวตรงเรื่องการกำจัดขนนี่ก็ยังเป็นประเด็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่น่าสำคัญนะครับนอกเหนือจากหนังหน้าและโครงสร้างของหน้าจะทำให้เราดูดีดูสวยดูออร่าดูทุกอย่างแล้วนะครับขนบางอย่างเนี่ยเป็นขนที่ไม่พึงประสงค์เราก็ต้องรีมูฟกำจัดออกไป
คุ้นเคยใช่ อืม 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 อ่า อืม
ส่วนขนบางอย่างผมบางจำพวกนะครับนั่นแหละเป็นสิ่งที่สำคัญมากกับชีวิตไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย
อืม
เพราะว่ามันเป็นบุคลิกภาพที่ดีและเพียบพร้อมนะครับช่วงหน้านะครับเราจะเป็นในเรื่องราวของขนที่หรือผม
คนไม่มี
ที่อยากให้มีกับไม่มีทำยังไงให้ดีขึ้นช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพบพบกับช่วงของไลฟ์สไตล์กับ
เออ กลับไม่มี
Anti Aging by หมอมาศครับผม